ก็เพราะว่า ประธานกรรมการเขาเป็นลูกศิษย์ผมนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็รู้จักกันมาตั้งแต่เรียนปีสองปีสามอะไรนะครับเป็นคนธรรมะธรรมโมพอไปเจอกันผมก็ยังเป็นที่ปรึกษาของบริษัททำทำจานดาวเทียม C band และ เค ยู band อยู่ที่วังน้อยนั่นก็เป็นเป็นพ่อของลูกศิษย์ที่มหานครอีกนะครับก็จะไปติดต่อซื้อจานอะไรกันอ้าวก็เลยเจอกันนะครับก็โอเคนะครับก็ถามว่าป๋าเขาเรียกผมป๋านะครับว่ายังเลี้ยงหมาอยู่หรือเปล่า ผมก็บอกยังเลี้ยง
<laughs> แทนที่จะถามเรื่องสายอากาศนะ
ครับ รีโอเทคนั้นก็เลยบอกว่าไป ไปเป็นที่ปรึกษาผมนะครับ จริงๆแล้วต้องตั้งใจจะช่วยผมรู้จะช่วยหมาก็ไม่รู้นะครับเพราะตกลงเอาช่วยหมาก็เหมือนช่วยผมช่วยผมก็คือช่วยหมานั่นแหละผมก็โอเคนะครับผมก็จะ support ทางเทคนิค เกี่ยวกับพวกสายอากาศ ดาวเทียมแล้วก็ design link ว่าเราจะส่งไอ้สัญญาณไมโครเวฟพวกนี้ไปเนี่ยจะต้องออกแบบเสาสูงเท่าไหร่ให้ห่างพ้นจาก สิ่งปลอดอะไรทั้งหลายต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นพื้นฐานทั่วทั่วทั่วไปนะครับ ก็มีวิทยากรที่จะ เกี่ยวกับด้านสื่อนี่ครับ ผมเอง ก็ยังเคลือบแคลงว่า สถาบันหรือคณะหรือว่าวงการที่ เราจะมาใช้ โทรทัศน์ในการสื่อเนี่ย ได้ทำตาม เหมือนว่า อยากพูดตามที่เห็น หรือว่าอยากเห็นตามที่พูดหรือเปล่าก็ก็ก็นี่นี่ยังสงสัยครับทางทางเทคนิคเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอกทาง engineering เนี่ยนะครับคุณจะทำภาพชัดเท่าไหร่ นะครับคุณจะทำให้ สื่อรวดเร็วอะไรเท่าไหร่นี่มันไม่สำคัญมันทำมีศักยภาพที่ทำได้แต่ในด้านสังคมนี่น่าคิดมากนะครับน่าคิดมากเพราะฉะนั้น เผอิญเวทีนี้ เกี่ยวกับสังคมอะไรด้วยผมก็เลยให้ข้อแนะนำว่า อยากจะถามเหมือนกันว่ามันมีอะไรที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเราตอนนี้ นะครับเพราะผมเองผมก็บอกว่า ผมไม่ชอบฟังสื่อข้างเดียวแล้วนะครับถึงแม้ว่าเทคโนโลยีจะดีแค่ไหนก็ภาพจะละเอียดแค่ไหนนะครับอะไรดีแต่ก็มันก็ไม่ไม่เกิดประโยชน์ ขึ้นมาเหมือนกับ หวยออนไลน์ ทำไมจะต้องไปขัดความสุขเล็กๆน้อยๆของของคนคนที่ไม่มีกระตังที่คนอยากจะรวยนะครับ ถึงคุณจะห้ามเขาก็ไปเล่นหวยใต้ดินอยู่ดีนั่นแหละเพราะฉะนั้นผมก็ยังงง ในแง่คิดอันนี้ผมก็ถึงบอกว่าโอเค เราจะ service เฉพาะคนที่มั่งคั่งแค่นั้นเลย นะครับการที่เราทำสถานีวิทยุดิจิตอลไอไอไอทีวีแบบนี้แน่นอนคนระดับหนึ่งที่จะทำได้แต่อย่างไรก็ตาม เท่าที่ฟังมา การรับสัญญาณดาวเทียมนี่ก็คงจะยังไม่หมดไปง่ายๆหรอกนะครับเพราะว่า คนในชนบทจริงๆหรืออะไรก็จริงๆก็อาจจะยังไม่มีคอมพิวเตอร์ใช้หรือว่าจะไปดูบนจออะไรต่างๆได้นะครับวิธีง่ายที่สุดก็คือจำนวนช่องเยอะ รับจากสัญญาณดาวเทียมได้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 ชัดเจนนั่นก็คือผลดีของ digital signal นะครับถ้าหากว่า ดาวเทียมส่งมาแล้วเป็นดิจิตอลทุกระบบเป็นดิจิตอลหมดมามาแพ็คที่เครื่องทางออกไม่ดีมันก็ไร้สาระอย่างสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นทางรัฐบาลเลยจะ support ในการเปลี่ยนเครื่องเครื่องอะไรนี้ก็คงจะต้องมีแนวคิดที่จะต้องทำนะครับไม่ใช่ว่าพอดิจิตอลใหม่เปลี่ยนก็เปลี่ยนหมด คนไม่มีกระตังก็ต้องไปซื้อเครื่องดิจิตอลใหม่หมดซึ่งว่าในอนาคตมันอาจจะไม่แพงตามที่ผมคาดก็ได้แต่ก็คงยังไม่อยากจะเสียเงินนะครับ ครับก็ พูดแค่นี้นะครับคงจะเลยเวลาครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ ครับพอดีเวลาเลยครับขอบคุณครับ <laughs> ความจริงเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเนี่ยมันก็เป็นทำให้เรามีโอกาสได้เห็นอะไรๆเยอะแยะนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเนี่ยมันก็สามารถ control ได้ง่าย ได้ง่ายกว่า เมื่ออย่างนี้พูดถึงดาวเทียมเนี่ยนะครับท่านสังเกตไหมที่มีปัญหาอยู่ทุกวันก็คือว่าบอลโลกอ่ะ ใช่ไหมเขาบล็อกสัญญาณป๊อกเดียวท่านหมดอดดูเลยอยากดูต้องไปตั้งไอ้หนวดแมวหรือนอกบ้านดูเอา เพราะว่าสัญญาณดาวเทียมเป็นสัญญาณอินเตอร์ ฟรีทีวีของเราส่งขึ้นดาวเทียมเวลาลงมันลงหลายประเทศ ไอ้ประเทศที่ไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์ดูฟรีเลยเปิดประเทศไทยดูฟรีเลยใช่ไหมนี่อินเดียอย่างนี้จีนอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็บล็อกทีเดียวเราอดดูไปด้วยต้องไปตั้งหนวดแมว <laughs> นั่นก็เป็น ไม่ใช่ว่าเทคโนโลยีดีเทคโนโลยียิ่งดีมันควบคุมง่ายก๊อกเดียวสวิตช์อันเดียวเท่านั้นเองนะจบเลยนะครับนั่นก็เป็นเรื่องเทคโนโลยีนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาทาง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  soft บ้างอาจารย์ท่านเขาดีว่าเรื่อง เอฟเฟกต์ทางสังคมนี้มุมมองของผู้บริหารสถานีโทรทัศน์นะครับ เริ่มต้นเดี๋ยวโดยคุณวสันต์เลยนะครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ ก็ ขอสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ชอบใจหัวข้อที่ตั้งไว้สำหรับการเสวนาวันนี้นะครับที่บอกว่าก้าวที่เปลี่ยนผ่านของโทรทัศน์ไทยไปสู่ยุคดิจิทัล คิดว่าระยะเวลาที่ผ่านมานี่ก็หลายสิบปีนะครับคงจะมีอะไรที่จะมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้พอสมควรนะครับ ผมคิดว่าโทรทัศน์ถ้าหากว่าเปรียบเป็นคนนะครับตอนนี้ก็ใกล้เกษียณเต็มทีแล้วนะครับ แล้วถ้าเราดูก็คงจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันขัดกับ วิวัฒนาการของคน คนยิ่งอายุเยอะขึ้นก็เรี่ยวแรงยิ่งน้อยลงนะครับ ผมก็เริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีขาว แต่ว่าโทรทัศน์เนี่ยมันเริ่มมาเนี่ยมันขาวดำนะครับ แล้วมันก็ค่อยๆเปลี่ยนมาเป็นสี จากเดิมก็อาจจะเรี่ยวแรงน้อยนะครับ คุณภาพอาจจะไม่ คมเข้มไม่ชัดเจน วันนี้ ก็มีสีสันนะครับ คุณภาพความแรงก็ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในเรื่องราคาก็ถูกลง นะครับ สมัยก่อนเนี่ยทำงานกันหลายเดือนอาจจะซื้อโทรทัศน์ได้สักเครื่อง แต่วันนี้นะครับ ทำงานเดือนเดียวอาจจะซื้อโทรทัศน์ได้หลายเครื่องนะครับ ก็ เปลี่ยนแปลงไปเยอะพอสมควรนะครับ ผมจำได้ว่าสมัยผมเด็กๆนะครับ โทรทัศน์ก็ เป็นอะไรที่หายาก เวลาจะดูโทรทัศน์กันคนก็จะไป รุมดูกัน ที่ใดที่หนึ่งนะครับถ้าตามหมู่บ้าน ถ้าตามที่ในชนบทบางทีหมู่บ้านหนึ่งก็อาจจะมีอยู่ไม่กี่เครื่อง นะครับ ถ้าในต่างจังหวัดห่างไกลหน่อยก็อาจจะมีเป็นคุ้มเป็นบางนะครับ หรือไม่ก็ตามร้านกาแฟ จะเชียร์มวยตู้จะดูละครก็ต้องไปออกันไปดูด้วยกันนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ โทรทัศน์เนี่ยไม่ใช่มีทุกบ้าน แต่บ้านหนึ่งบ้านหนึ่งก็มีหลายเครื่อง นะครับโทรทัศน์เนี่ยตามเราไป ถึงห้องน้ำนะครับ อยู่ในห้องนอน อยู่ในห้องนั่งเล่นนะครับ เปลี่ยนไปเยอะครับ ราคาก็อย่างที่ว่านะครับ โทรทัศน์จอพลาสมาที่ออกมาใหม่ๆ คราวก่อนที่สัมมนากันก็บอกว่าราคาก็เป็นแสนหลายแสน แต่ราคาตอนนี้ก็ถูกลงลดลงนะครับ แอล ซี ดี เข้ามาช่วงแรกๆก็แพง ตอนนี้ก็ถูกลงมาก เอช ดี ก็ราคาก็อยู่ในเกณฑ์ที่ เรียกว่าพอจะซื้อกันได้นะครับ สมัยก่อนเวลาซื้อทีวีทีนี่ดูกันก็เรียกว่าดูกันหลายปีเลยทีเดียวนะครับ เหมือนโทรศัพท์มือถือ แต่ทุกวันนี้เนี่ยการเปลี่ยนเนี่ยเร็วขึ้นนะครับ บอลโลกมาทีก็อาจจะเปลี่ยนทีวีหน หรือไม่ก็คือว่าย้ายบ้านทีหรือ เปลี่ยนงานทีนะครับ คือ ทีวี รู้สึกว่าใกล้ชิดกับคนมากขึ้น คนใกล้ชิดกับทีวีมากขึ้นนะครับ แล้วพูดกันไปแล้วทีวีก็เป็นสื่อที่มีอิทธิพลสูงมาก ในบรรดาสื่อทั้งหลายนะครับ ทีวีก็เข้าถึงประชาชน ประชาชนเข้าถึงทีวี รับรู้ข้อมูลข่าวสารผ่านทางทีวี มากกว่าสื่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทีวีในสมัยก่อน ก็อาจจะเป็นเครื่องมือ ในการโฆษณาชวนเชื่อ อาจจะอยู่ใน การควบคุมของรัฐนะครับของผู้มีอำนาจเป็นหลัก แต่ทุกวันนี้ก็ต้องถือว่า ทีวี มีทางเลือกให้กับประชาชนให้กับคนดูมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ สมัยก่อนเนี่ยมีไม่กี่ช่องนะครับแล้วก็การนำเสนอข่าวผ่านทางทีวีเราคงนึกออกนะครับก็จะเรียงกันตั้งแต่ผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดลดหลั่นกันลงมาถ้าเป็นทหารก็จากผบ.ทบ.ลงมาก็เป็นรองผบ.ทบ.เป็นเสเป็นแม่ทัพภาคนะครับ หรือว่าในทางการเมืองก็ตั้งแต่นายกลงมาถึงรัฐมนตรี แต่ทุกวันนี้ไม่ใช่ เรามีการเปลี่ยนแปลงเรามีวิวัฒนาการนะครับ สื่อโทรทัศน์เองเนี่ยก็เรียกว่า มีการปรับปรุงครั้งใหญ่สมัยที่ท่านอาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมลทำทีวี ก็เรียกว่า นำเอาแนวทางในต่างประเทศมาใช้นะครับการเลือกข่าวก็มีการเปลี่ยนไปเดี๋ยวนี้เราไม่ได้เลือกข่าวจาก จากว่าใครมีอำนาจแต่เราเลือกข่าวจากว่าอะไรที่เราคิดว่าสำคัญอะไรที่คิดว่าคนอยากรู้นะครับอะไรที่น่าสนใจนะครับ ก็เรียกว่าเปลี่ยนไปพอสมควร ขณะเดียวกันวันนี้เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับเราก็มีทีวีดาวเทียมเรามีเคเบิลทีวีนะครับมีช่องให้ดูเยอะแยะไปหมดนะครับ ช่องทีวีดาวเทียมนี่ก็ต้องเรียกว่า หลายสิบเป็นร้อยช่องนะครับเคเบิลทีวีก็หลายร้อยนะครับวิทยุแต่ก่อนมีอยู่ ห้าร้อยกว่าสถานีตอนนี้ก็เป็นหลายพันเป็นหมื่นนะครับ เรียกว่า ในแง่ของช่องทางการรับรู้ข่าวสารช่องทางการเสพสื่อ เรามีทางเลือกมากมายนะครับวันนี้ผมคิดว่าก็มีความเปลี่ยนไป ในแง่ของ การเปลี่ยนผ่านจาก อนาล็อกไปสู่ดิจิทัลนะครับผมคิดว่า บ้านเราเนี่ยก็ได้มีการเตรียมการพอสมควรนะครับ วิวัฒนาการของทางด้านเทคโนโลยีผมคิดว่าผู้รู้ก็ได้ นำเสนอได้พูดคุยกับที่ประชุมในช่วงเช้าไปพอสมควรนะครับ ผมเองคงคงเรียนที่ประชุมคร่าวๆว่า จริงๆแล้ว เทคโนโลยีเมื่อมีการเปลี่ยนไปนะครับบ้านเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย ในสมัยที่เราเริ่มต้นการทำทีวีเนี่ยเราอาจจะเรียกว่าเป็นเบอร์สองของเอเชียนะครับ นอกจากญี่ปุ่นแล้วเนี่ยก็เรียกว่า ในละแวกเอเชียเนี่ยเราก็เป็นประเทศต้นๆที่นำเทคโนโลยีทางด้านโทรทัศน์เนี่ยเข้ามาใช้ ห้าสิบ กว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็พอมีโทรทัศน์สีก็ เราก็เอาเข้ามาใช้เป็นประเทศแรกๆนะครับ สมัยนั้นเนี่ยใครเป็นโทรทัศน์สีเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นโทรทัศน์สี ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณนะครับหรือว่าโทรทัศน์ช่องสามก็บอกว่าสีนะครับวันนี้เนี่ยไม่ต้องบอกแล้วครับว่าเป็นโทรทัศน์สีเพราะว่าสีเนี่ยก็คือเป็นมาตรฐานจะทั่วไปอยู่แล้วนะครับไม่ว่าช่องไหนๆก็เป็นโทรทัศน์สีกัน ก็ พอมาในยุคดิจิทัลนะครับ ผมคิดว่าทางผู้เชี่ยวชาญผู้รู้ ใน บ้านเราเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยแล้วก็มีการทดลองกันมาพอสมควร กรมประชาสัมพันธ์ อสมท นะครับแล้วก็ ไอ ที วี ก็เคยจับมือกันทดลอง ทาง ทีวีพูก็เคยเป็น เคยเป็นแม่งานนะครับก็มีการทดลอง การออกอากาศด้วยระบบดิจิทัลผมเข้าใจว่าเป็นสิบปีมาแล้วนะครับเป็นสิบปีมาแล้ว เราทดลองไปทดลองมานะครับเราก็ยังไปไม่ค่อยถึงไหนแต่ว่าเพื่อนบ้านก็ตอนนี้ก็ปรากฏว่าใช้ดิจิทัลกันไปหมดแล้วนะครับตอนนี้เรียกว่าเราเนี่ยล้าหลังกว่าใครๆไม่ใช่ในเอเชียเท่านั้นนะครับในอาเซียนเนี่ยก็รู้สึกว่าจะเป็น เป็นประเทศสุดท้ายมั้งครับที่ที่จะออกอากาศด้วยระบบดิจิทัลคนอื่นๆเนี่ยคืบหน้าไปแล้ว ผมเคยไปดูงานที่ลาวนะครับ ที่ลาวเนี่ยก็เรียกว่า ได้รับความร่วมมือจากโทรทัศน์ยูนานเอาระบบดิจิทัลมาออกอากาศแถวหนองคายเนี่ยก็รับชมได้ที่เวียดนามก็มีการออกอากาศแล้วพม่าก็ ในปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำนะครับ หลายประเทศนี่ก็ไม่ใช่แค่ทดลองแต่ว่าออกอากาศเป็นกิจจลักษณะ แล้วก็คืบหน้าไปกว่าเรา เราเห็นประโยชน์เราเห็นความสำคัญนะครับแต่ที่ไปไม่ค่อยถึงไหนเนี่ย เป็นเพราะว่า ใน แง่ของนโยบายยังไม่ชัดเจน ต้องเรียนนะครับว่า ในเชิงนโยบายเนี่ยเรายังไม่มีความชัดเจนเรายังไม่สามารถฟันธงเรายังไม่สามารถที่จะกดปุ่มได้นะครับตอนนี้ก็เลยได้แต่ เตรียมพร้อมนะครับถ้าเป็นนักกีฬาฟุตบอลก็อุ่นเครื่องข้างสนามจนจะหมดเวลาแข่งแล้วนะครับก็ปรากฏว่ายังไม่ได้ลงเตะ นะครับเหนื่อยพอๆกับคนที่อยู่ในสนามนะครับ ครับเราทดลองออกอากาศนะครับออกอากาศด้วยระบบดิจิตอล transmission นะครับเป็นระบบ ดี วี บี ทำมาสักสิบปีแล้ว ใน สองสาม ปีที่ผ่านมาอสมทก็ได้ทดลองออกอากาศก็เป็นระบบที่ เรียกว่า ดี วี บี T กับ ดี วี บี H นะครับก็คือทดสอบทั้งสองอันคือ terrestrial ภาคพื้นดินกับ handheld คือสามารถที่จะรับชมได้ทั้งในรถทั้งทางโทรศัพท์มือถือทั้งไรนะครับก็ทดลองกันมานะครับจากทดลองก็ต้องขยายเวลาการทดลองออกไปเพราะว่า ก็ไม่สามารถที่จะเริ่มต้นทำได้อย่างเป็นกิจลักษณะเนื่องจากว่าในทางนโยบายเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่า รัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดไว้ว่าคลื่นความถี่เป็นทรัพยากรของชาตินะครับที่จำกัดแล้วเราก็จะต้องมีการจัดสรรคลื่นความถี่มีองค์กรกำกับขึ้นมา รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ กำหนดไว้ว่าจะมีสององค์กรกำกับคือกสช.กับกทช.นะครับกทช.เนี่ยเกิดขึ้นได้ หลังจากที่ มีกฎหมายพรบองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ปี สี่สิบสาม ออกมานะครับ คล้อยหลังไปประมาณ สามสี่ ปีก็ตั้งกทช.ได้ แต่กสช.นะครับซึ่งจะมาดูแลกำกับทางด้านวิทยุโทรทัศน์เนี่ยตั้งไม่ได้สักทีนะครับ มีปัญหามีการร้องเรียนแล้วก็ล้มแล้วล้มอีกนะครับล้มลุกคลุกคลาน จนกระทั่งรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยก็กำหนดไว้ว่าให้เป็นองค์กรเดียว ดูแลทั้งทางด้านโทรคมนาคมแล้วก็ด้านกระจายเสียงนะครับ รัฐธรรมนูญเนี่ยก็กำหนดไว้แล้ว แล้วก็มีกฎหมายลูกออกมาแล้วฉบับหนึ่งนะครับคือพรบ ประกอบกิจการวิทยุโทรทัศน์ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการร่างพรบองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่นะครับซึ่งก็ อยู่ระหว่างการพิจารณาของสภา ประเด็นก็คือว่าเมื่อรัฐธรรมนูญเนี่ยให้อำนาจกับทางองค์กรกำกับดูแลในการกำกับดูแลในการวางกฎเกณฑ์นะครับ อำนาจของรัฐบาลเนี่ยก็จะ ไม่มีลดน้อยถอยลงนะครับทีนี้เมื่อเกิดขึ้นไม่ได้ก็ไม่มีกฎไม่มีกติกาไม่มีแผนแม่บทก็ไม่สามารถที่จะ กำหนดได้ว่าจะเดินไปอย่างไร แต่ขณะนี้ก็ทราบว่าอย่างพี่ไพโรจน์อย่างอีกหลายท่านนะครับก็เข้าไปช่วยกันทำเพื่อที่จะเตรียมวางแผนแม่บทเอาไว้ รัฐบาลก่อนหน้านู้นสมัยพลเอกสุริยุทธ์ก็มีการทำแผนแม่บทเอาไว้แต่แผนแม่บทพวกนี้เนี่ยไม่สามารถบังคับใช้ได้นะครับเพราะว่าจะต้องเป็นอำนาจของกสช.หรือถ้าตอนนี้ก็คือต้องเป็นของกสทช.นะครับที่จะต้องมาเป็นคนอนุมัติ วันนี้ อย่างเร็วที่สุดนะครับผมคิดว่า ถ้าหากว่า กฎหมาย องค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ ผ่านสภาได้ภายในปีนี้ มีกสทช.ได้ ภายในปีนี้หรือต้นปีหน้านะครับแผนแม่บทเนี่ยเขาให้เวลาไว้ว่าภายในหนึ่งปีต้องเสร็จก็เชื่อว่าภายในปีหน้าเนี่ยน่าจะเสร็จแน่นอนนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยผมคิดว่าวันนั้นเนี่ยเราคงจะก้าวสู่ยุคดิจิทัลได้รวดเร็วขึ้นมีความชัดเจนขึ้นนะครับ จะชัดเจนตั้งแต่ว่าเราจะมีกี่ network นะครับ จริงๆในเรื่องของระบบเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ายังมีการถกเถียงกันอยู่หรือเปล่านะครับคือทราบว่าในอาเซียนเนี่ยเราตกลงกันว่าเราจะใช้ระบบของยุโรปคือใช้ระบบ ดี วี บี นะครับแต่ว่าสัมมนาอยู่หลายวงหลังๆเนี่ยก็ก็ยังมี ความเห็น ในด้านอื่นอยู่นะครับอย่างเช่นว่าระบบญี่ปุ่นดีกว่าไหมนะครับ หรือว่า ระบบของจีนกำลังมาแรงไหมหรืออะไรทำนองนี้นะครับแต่แต่ถ้าสมมุติว่า ถ้าระบบเราชัดเจนนะครับหนึ่ง สองคือ network ตกลงว่าเราจะมีกี่ network จะให้ใครทำรัฐจะทำหรือจะให้เอกชนทำ Multiplex Provider ใครจะเป็นคนทำนะครับจะมีกี่ Multiplex นะครับทราบว่าก็กำหนดเอาไว้ว่าอยู่ระหว่าง สี่ถึงหก Multiplex